ไม่ได้เรื่อง
หยุดเดี๋ยวนี้ ลูกแม่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
คุณคะ เรื่องบางเรื่องอ่ะ อาจไม่ควรพูด แต่ฉันอะต้องพูด ลูกสาวคุณอะถูกเลี้ยงมาแบบผิดๆเอาใจเด็กมันเกินไป โตจนป่านนี้แล้วยังหุงข้าวไม่เป็นเลย ฉันสอนตั้งนานเป็นปีกว่าจะหุงข้าวแบบว่ากินได้ ทำอะไรก็ไม่เป็น
ปกติคุณใช้งานลูกสาวฉันนี่ก็หมูกับหมาอย่างเงี้ยเหรอ คุณมีสิทธิ์อะไร ฉันเลี้ยงลูกสาวฉันมาเป็นอย่างดี
ทำไมเหรอคะ งานบงงานบ้าน ไม่ใช่หน้าที่ของลูกสะใภ้เหรอคะ?